มันวางของขวัญไว้ฮะไอ้ เราให้อันนี้ไปดีกว่าฮะ ให้คอนดอมฮะเฮ้ย ก็วันที่2ไปกันเถอะฮะหรือว่ามีต้อง100แล้วอ่ะ เอ๊ะไปทำอะไรที่เมืองดีนะ มีต้อง100เดี๋ยวขอไปดูของที่เมืองก่อนฮะมีอะไรให้ทำบ้างรู้สึกว่ามันจะมีแบบว่าซื้อมังงะแล้วก็เวลาอ่านมังงะแล้วมันจะได้ stat อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ไว้ไม่อ่ะ มีอะไรให้ซื้อบ้างวะ Convenience Store ไอเนี้ยน่าสนใจ ไอเนี้ยน่าสนใจยานอนหลับเนี่ย เอามาก่อน บุหรี่ด้วยบุหรี่เอาไว้ใส่หลายคนฮะ เอาทำไมไม่ได้อ่ะ โอ้ไม่มีบุหรี่ทำไงวะคอนดอมหรอ ถุงยาง เอามาไว้ก่อนก็ได้ฮะ โอเค ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะแต่เอามาไว้ก่อน เราอะคิดว่าแบบว่ามันต้องมีอะไรให้เราใส่ร้ายแน่เลยอะ ไปฮะไปโรงเรียนดีกว่า โหเอาอะไรไปดีอะ ยานอนหลับมันจะได้ใช้ไหมวะ เอาถุงยางไปก่อนแล้วกัน นี่ อ่ะวันที่2แล้วก็ตำแหน่งเดิมรีบดักฟังรีบฟัง สวัสดีค่ะรุ่นพี่ เฮ้ยฉันเอาหนังสือที่เธอถามหามาให้ด้วยนะ อุ๊ยจริงเหรอคะรุ่นพี่พี่จะให้หนูยืมจริงๆเหรอคะ ได้ดิอ่ะนี่ไงหนังสือทิปไหนวะ <laughs> ไม่เห็นมีสักเล่ม อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ นี่หนูจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็หนูอ่ะจะอ่านเวลาตอนกลางวันค่ะ แล้วหนูควรคืนพี่ตอนไหนดีคะ ก็สัก 5:15ที่เดิมตรงนี้เลย อ๋อได้เลยค่ะพี่ เฮ้ย ฉันก็คาดหวังนะว่าเธอจะมีความคิดยังไงกับหนังสือนั่นน่ะ อ่ะ หนังสือเหรอ เฮ้ยอันนี้คิดไม่ออกฮะเดี๋ยวเราต้องคงต้องรอให้ สองคนเนี้ยไปที่โต๊ะก่อนแล้วกันเนาะว่าจะทำอะไรได้กับ เขาเรียกว่าอะไรกระเป๋ากับสองคนนี้ได้บ้างนะโอเคฮะเดี๋ยวให้หญิงขอขึ้นไปที่ห้องเราก่อนนะ แล้วถ้าจะทำลายจะใช้อะไรทำลายเหรอใช่ไหมฮะ เอ๊ะไม่รู้อ่ะ ยายศัตรูของเราอ่ะจะนั่งตรงนี้นะ เขาจะนั่งตรงนี้ฮะ มันชื่ออะไรนะ นี่ดูก่อน มันชื่อ นี่ไงคากุยะชื่อคากุยะโอเคคากุยะคากุยะคากุยะ เราเปิดได้เลยป่ะหรือว่ารอกันละกันเนาะ อ่ะมันเดินออกไปแล้วฮะขอเสือกหน่อยนะจ๊ะ อุ้ยมีเบนโตะมีหนังสือแล้วก็มี contraband แปลว่าของเถื่อนฮะสินค้าต้องห้าม คืออะไรอ่ะ แต่เรามาสนใจตรงหนังสือก่อนดีกว่าฮะ ขโมยหนังสือมาเลย <laughs> เสียเวลาฮะเสียเวลาเอ้ยแล้วก็ยังไงต่อล่ะ เอ๊ถ้าเราเอาหนังสือมาแล้วมันก็ไม่มีหนังสือไปคืนถูกไหมฮะเข้าเรียนเลย หรือว่าไปหาชมรมเราตอนนี้เราอยู่ชมรมการ์เดนเนอร์เนาะ เดี๋ยวว่ากันฮะ มันควรจะมีอะไรแบบว่า ปฏิสัมพันธ์กับชมรมบ้างนะ โอเค เขาบอกว่ายายเนี่ยมันจะอ่านหนังสือตอนเวลากลางวันถูกไหมฮะ หาเข้าไปสิเอ้ยอยู่ไหนนะหนังสือน่ะเว้ย หา อุ้ยจะเจอวันไหนเนี่ยหนังสืออ่ะ โอ้ มันก็ หาทุกซอก หาทุกมุมของจริง ก็อยากรู้ว่ามันจะมี reaction ยังไงอะถ้าหาไม่เจออะ โอ้โอ้เราขำ หาใหญ่เลยหาใหญ่เลยอยู่นี่หรือเปล่านะ คือว่าหญิง <laughs> ชิบหายแล้วฮะ ห้ะหงิงกดผิดฮะ ทำอะไรไม่ถูกเลยห้ะหงิงอะไปกด control ใส่ที่ โต๊ะเราอะมันเลย cutscene มาเลยอะโอ้ย ไม่เป็นไร อ่ะก็ได้ rank 1ของ chemistry ละ วะ อยากแอบอยากดูให้จบว่ะอยากรู้ว่ามันโวยวายเลยหรือเปล่าถ้ามันหาไม่เจอ แล้วก็ 5:15 จะนัดไปไอ้นี่ ที่เดิมใช่ไหมฮะไปคืนหนังสือ ปัง โอเคฮะแล้วก็โอ้ย ระหว่างที่รอมันมีมินิเกมให้เล่นด้วยนะ มันสามารถกดมินิเกมขึ้นมาเล่นได้ด้วยฮะ โอ้ย 5:15สักทีอ่ะ 5:15แล้ว ไม่เห็นมีใครมาเลยวะเฮ้ยไม่เป็นเวลาเลยไอ้พวกเนี้ย มาแล้วมาฮะมาแล้วฮะมาแล้วฮะ โอ้โหรุ่นพี่ก็มาช้ามากเลยนะ โอ้ย ก็คือ 5:20 5:20อะมันถึงจะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันฮะโอเคดักฟังรอเลย รอเลย รุ่นพี่คะหนูมีข่าวร้ายมาบอกอะค่ะหนูไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นได้ไงแต่ว่าหนูทำหนังสือหายค่ะพี่หนูหาทุกทางแล้วนะคะทุกที่เลยพี่มันก็ไม่เจอค่ะ ว่าไงนะมันหายไปแล้วเหรอหนังสือนั้นอะ หนูขอโทษจริงๆนะคะเดี๋ยวหนูจะซื้อให้ใหม่นะคะพี่หนูสาบานเลย เฮ้ยเธอไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก เพราะว่ามันอะสำคัญมากมันพิเศษมากเพราะว่ามันเป็นของขวัญ จากน้องสาวฉันเลย มันไม่มีทางที่จะแทนที่ได้เลยมันไม่เหมือนหนังสือทั่วๆไปนะเว้ย ฉันจะไปแล้วแม่งเอ้ยอีเวน ไม่เกี่ยวนะ หนูขอโทษจริงๆค่ะรุ่นพี่หนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษวาย ภาพเดิมๆฮะเฮ้ย แล้วเราก็กลับบ้านอย่างสบายใจเหมือนเดิมฮะ นี่ เหมือนเดิมแล้วเราก็ตาม stalker รุ่นพี่นะแล้วก็กลับบ้านจบฮะ โอเคฮะเราทำลายไป2ครั้งแล้วได้ 40% ก็เหลืออีก3ครั้งจะครบ 100% อ่ะนะไป โอเคฮะเราก็คงไปทำงานพาร์ทไทม์เนาะ ไหนดูซิได้เงินเยอะขึ้นไหมได้ขึ้นมา20 ดอลลาร์ก็โอเคฮะ เดี๋ยวเรารวยแล้วก็จะซื้อของให้แหลกลานเลยฮะอยากลองอะไรก็จะได้ลองแล้วฮะเฮ้ย โคตรรวยอ่ะ เฮ้ย โอเค ก็โหย200 ดอลลาร์เอาไงดี ลองไปเมืองหน่อยไหม รวยฮะรวยจัด รวยจัดจัด อะไรวะน่ะ แพงขนาดนั้นน่ะ โอ้โหเดี๋ยวโหตายห่าแล้วมันมีของที่แพงมากเลยฮะไม่รู้นะว่ามันคืออะไรเดี๋ยว ค่อยซื้อมาลองนะแต่ตอนนี้ขอดูของที่มันแบบดูจะมีประโยชน์หน่อยนะ เกมเหรอไม่รู้ว่าการเล่นเกมมันช่วยอะไรอ่ะ ซื้อมาแล้วใส่ได้ไหมฮะ ไม่รู้อ่ะ เรายังไม่ได้ใส่กางเกงในเลยนี่หว่ากางเกงในมันมีไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีคุณสมบัติในช่วยในการเล่นนะอย่าง Speedy Sport Space เนี่ยฮะมันก็ช่วยในการให้วิ่งเร็วขึ้นอันนี้ก็โอเคนะ อุ้ยโบนัส Study Points when Study อุ้ยอันนี้โหน่าจะซื้อตั้งแต่แรกว่ะเนี้ย perk ดีเว้ย perk ดีเว้ยเอ้ยไปฮะ แต่999นั่นนะคืออะไรอะอยากลองมากเลยอะ เฮ้ยแต่เรา ไปดูก่อนฮะเราซื้อเบสเลตมาแปลเป็นไทยว่าอะไรนะ อ้าว อันนี้คือของรุ่นพี่สะสม ตายห่าแล้วฮะซื้อของมาแต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไง อ๋อนี่อันนี้มันเป็นแค่กางเกงในอะดิ นี่ทำให้เรียนได้ extra point มา ไปโรงเรียนฮะ และสิ่งสำคัญที่สุดในการไปโรงเรียนนั่นก็คืออะไรฮะ ถูกต้องฮะคือถุงยางฮะ ไปฮะเฮ้ย รีบเลยไปดักฟังกัน ปึ๊บ รุ่นพี่คะหนูเอาอะไรมาให้พี่ด้วยล่ะค่ะเอ้ยอะไรงั้นเหรอ หนูอยากจะโชว์พี่มากเลยค่ะ แต่ว่าหนูติดธุระเช้าเนี้ยค่ะงั้นตอนกลางวันเดี๋ยวหนูจะให้พี่นะคะ เฮ้ยได้เลยตอนกลางวันฉันว่างพอดีนะ งั้นเจอกันดาดฟ้าที่เดิมนะคะพี่ มันจะเป็นอะไรนะฉันชักสงสัยแล้วล่ะสิ พี่ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยนะคะเซอร์ไพรส์แน่ค่ะเฮ้ย แล้วเจอกันนะคะรุ่นพี่ เฮ้งั้นเจอกัน เซอร์ไพรส์แน่มึงเฮ้ย ก็คือมาจะเอาของไปเซอร์ไพรส์รุ่นพี่ใช่ไหมฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เซอร์ไพรส์รุ่นพี่เหมือนกันฮะเอ้ย เหมือนเราจะมีสิ่งที่สำคัญล้ำค่าอยู่กับตัวเรานะ นี่ไงว่าแล้ว ตึงตึงตึง ของขวัญดูดีเหลือเกิน ใหญ่คากูย่า มันออกไปแล้วฮะเดี๋ยวปิดประตูก่อนเพื่อความรอบคอบปลอดภัย มันวางของขวัญไว้ฮะไอ เราให้อันนี้ไปดีกว่าฮะ ให้คอนดอมฮะเฮ้ยเราประสงค์ดีเว้ยใช่ไหมฮะ เราไม่ได้คิดจะ อะไรเลยเราส่งเสริมไงมันเป็นการป้องกันให้เด็กๆใช่ไหมฮะการพกถุงยางเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมฮะ ไม่ได้มีเจตนาอะไรสักหน่อยโอ้ยสิ่งที่เราควรทำณเวลาว่างๆตอนนี้นะก็คือ โหค่าความเขาเรียกว่าอะไรอะ reputation ของห้ะหงิงอะคือมันแย่มากเลยอะ เราควรจะสนิทกับ คนอื่นไว้นะ ยายแว่นนี่ล่ะ มันอยากได้ยาปวดแก้ปวดหัว อันนี้ง่ายนะอันนี้ค่อนข้างง่ายนะไปขอยาให้มันเหรอ หรือว่าเขาต้องขโมยเลยวะใครจะขอมั้ง ขอยาหน่อยได้ป่ะ ขอยาหน่อย ขอบคุณจ้า ต่อไปก็นี่ฮะ เสร็จละ ดึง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  เย้ เนี่ยคือ <laughs> ปกติที่ควรจะทำอ่ะควรมาทำอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาว่างๆอ่ะ แต่ถ้าหญิงอ่ะโคตรขี้เกียจเลย พุ่งตรงปะใช้สูตรได้ไหมเรื่อง reputation อ่ะ <laughs> โอ้ยขี้เกียจอ่ะ เราต้องมาปั้นหน้าปั้นตาเป็นคนดีไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นนะ เอาแค่ครึ่งๆก็พอเนาะ ถ้าไม่ลำบากกว่าเหนือบาสักอย่างอ่ะหญิงขอโทษฮะ <laughs> เฮ้ย สาวโอลิมปิกเคมีจัดไป โอ้ยยังไม่เวล2สักทีฮะ ต่อไปเขาก็จะเอาของขวัญไปให้ถูกปะ แล้วเรามีที่สปายหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าเรายืน นั่นรุ่นพี่เหรอ รุ่นพี่หน้าตาเห่ยมากเลยฮะ เขาจะให้ของกันแล้ว อ่ะขอดูใกล้ๆนะ รุ่นพี่เอาไปของขวัญ จะเปิดแล้วนะ คือว่ามันฉันไม่ได้สนใจเรื่องอะไรอย่างนี้น่ะ รุ่นพี่ คือหมายถึงอะไรหรอคะ พูดตามตรงนะกับเธอฉันไม่ได้สนใจเรื่องพันนั้นน่ะเฮ้ยพี่ไม่ได้สนใจหรอคะเอ้ยแต่ว่าหนูสนมากเลยนะคะเรื่องอย่างนั้นน่ะเอ้ยไม่ต้องมาให้ของอะไรอย่างนี้อีกนะเว้ยไม่เอานะขอโทษค่ะรุ่นพี่หนูคิดว่ารุ่นพี่อยากได้หนูอะค่ะ ก็อยากได้แต่ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับอาหารนะ ก็ได้ครับพี่ วาย อะไรอะทำไมรุ่นพี่ถึงไม่ชอบหรอขอเหตุผลหน่อยฮะทุกคน หมายความว่ายังไงอะรุ่นพี่ไม่ชอบถุงยางอะโอ้ย เอาละหงอยเลย ใหญ่นี่ก็แห้วไปเลยฮะเราคือสนับสนุนแบบเต็มที่เลยนะคือให้ถุงยางให้อะไรอย่างเงี้ย เจตนาคือโคตรดีอ่ะอันนี้คือความผิดแค่ความผิดรุ่นพี่แล้วไม่ใช่ความผิดของห้าหญิง ขอขำใส่หน้าหนึ่งที เราก็น่าจะหมดแล้วนะวันเนี้ย รับทัสมาไว้ก่อนแต่ทำได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะ ทำได้หรือเปล่าไม่รู้รับมาไว้ก่อน อ๋อ magazine อีกแล้วเหรอ ห้าหญิงอะได้ quest magazine มา2คนแล้วนะแต่จำคนแรกไม่ได้วะตายหาละ นี่ปะ Student Council Room ฮะ ไหนอะ มันจะอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง ได้แล้ว magazine เฮ้ยก็คือ เอ้า ชิบหายแล้วฮะ โหมัน <laughs> โคตรฟุกเลยอะไรวะเนี่ย ไม่เอาไม่อยาก reset day แต่ reset ก็ไม่เป็นไร
It should be obvious why you're here. It should be obvious why you're here.
แล้วทำไมสคริปต์มันซ้ำกัน2รอบ ไลน์ดีกว่า เราได้ส่งกลับบ้านแน่เลยอะ ลองโกหกนะ เอาอย่า bug ไม่เอาไม่ bug นะ magazine ขอแก้ตัวนะขอไป อีกรอบ ไม่ยอมอ่ะ เย้ แล้วไอ้คนที่ให้เราทำการบ้านอะห้ะหงิงจำไม่ได้แล้วฮะอยู่ไหน นี่เหรอ
Oh my god.
เย้ โหยากอะไปคุยธรรมดาง่ายกว่าเยอะฮะจริงๆ คนเนี้ยพวกเนี้ยเป็นอยู่หน้าห้องแลบก็น่าจะสนใจเรื่องแลบกันเนาะ เห็นปะพอเราให้ ทำ task เสร็จอะมันจะขึ้น ask favor ให้ฮะเนี่ยแล้วเราก็จะขอแบบ ขอไปทำได้หลายอย่างเลยขอให้เดินตามเรามาก็ได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันมีประโยชน์มากนะ ขอเมล็ดก่อนเอาอันนี้เลยสารยาพิษเลย ถ้าหญิงจำไม่ได้นะถ้ากินแล้วคือตายเลยหรือเปล่านะไอยาเนี้ยไอ lethal อะฮะน่าจะใช่นะ เนี่ย แล้วก็จะเก็บได้อีก4 วันใช่ไหมโอเค โอเค มาทำกิจกรรมกันดีกว่ารุ่นพี่ เอาไปรุ่นพี่แล้วเปล่าก็ไม่รู้ฮะนี่ activity 5 โมงโอ้ก็ได้ อ่ะ5 โมงละ คนไหนวะนี่นะ ทำ activity เราจะได้อะไรบ้างวะ ถ้าเราไม่เข้ามาถ้าเราไม่มาเข้าร่วมกิจกรรมเลยเราก็จะถูกไล่ออกจากคลับนะ เข้าก็ได้เราก็จะเลิกเรียนเลย เฮ้ยก็โอเคนะคลับเนี้ยได้เมล็ดไอเนี้ยเมล็ดยาแต่ว่า ไอยานั้นล่ะเราก็ไปซื้อมาได้ปะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เฮ้ยเราก็ใช้วิชาเคมีผสมได้เท่าที่รู้นะ ยาพิษที่ใส่ลงอาหารน่ะ นี่แล้วเราก็ทำลายความสัมพันธ์ไปแล้วฮะเฮ้ยเหลือ 60% พรุ่งนี้เราจะทำอะไรต่อนะ แล้วก็อย่าลืมที่จะไปทำ part time job นี่หุ้ยได้140แล้วเพราะว่า rank เรา2แล้วเนาะ ไปไปไปขยันขยัน มาวันพฤหัส ปึ้ง